อุ้ยจำโอ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยโบนัสมาว่ะเฮ้ย โอ้สิบเอ็ดครั้งละมาโบนัสเฮ้ยซ้อนเฉย โอ้โหดูไม่ได้คาดหวังอะไรเลยมันมาแต่มันไม่แจ่มเลยโอ้ยโบนัสมาอีกแล้วอ่ะสามไปไปโบนัสมาอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะ
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุย ไปแล้ว
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะวันนี้มาพบกับบังอีกเช่นเคยนะครับผมนะเก้าร้อยเก้าสิบหกเครดิตนะคุณผู้ชมนะ ตีสัก เก้าร้อยแล้วกันตีเป็นเก้าร้อยเลทเก้าร้อยแล้วกันนะโอ้ <laughs> ไม่ถึงพันนะไม่อยากเอาพัน <laughs> เอาละมาผู้ชม อี พี ที่หนึ่งร้อย สิบ เก้าใช่ไหม เออหนึ่งร้อยสิบเก้าแหละเออถ้าจำไม่ผิดนะ เออทำเยอะโพดลืมนะ <laughs> เดี๋ยวต่อไปจะจำนะทุก อี พี นะทุก อี พี จะจำเลยนะว่า อี พี นี้ อี พี ที่เท่าไหร่นะครับผมนะ เออมาเดี๋ยวงบเก้าร้อยของเราเดิมพันเลทยี่สิบห้านะ แล้วก็มาที่เอ่อ เลทศูนย์จุดห้านะเออเบ็ดยี่สิบห้า เดิมพัน เลทศูนย์จุดห้านะเอออะไรวะผมพูดงง <laughs> เลทศูนย์จุดห้าเดิมพันที่ยี่สิบห้านะเออเอา โอ้พูดอะไรงงๆบ้าบอบ้าบอจริงเชียว อ่ะมา เออโอ้ยเคว่ะทีเด็ดเคมาแล้วทีเด็ดเคมาแล้ว ศูนย์จุดห้านะครับผมนะ เอเก้าร้อยนะครับผมนะเดือดอยู่เดือดอยู่ โอ้โหงบน้อยว่ะใช้สอยอย่างประหยัดนะคุณผู้ชม โบนัสว่ะเฮ้ย ก็มาดิครับก็มาดิก็มาดิอูดอูดก็มาดิอูดอูด ยูโนอูดอูดอ่ะ อะ โอ้โห ก็มาดิก็มาดิ เฮ้ยไม่ได้เลยเหรอไม่ไม่ไม่มีอะไรแตกเลยเหรอ อะ เอ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะ แล้วก็ไม่อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับโอ้สามร้อยนะคุณผู้ชม แล้วก็ไม่อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับนะ เออเมื่อกี้เจมา เออ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมกด sub แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเวลาลงคลิปจะแจ้งเตือนทุกรอบทุกครั้งนะครับผมนะ ปิดอัตโนมัติมาเล่นเองดีกว่านะเออไม่ไม่ค่อยคุ้มอะไร อืม บางทีมก็มีทีเด็ด auto นะ auto หมุนนะ หมุนไปหมุนมาเฮ้ยนี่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 อุ้ยไม่มาวะเฮ้ย เออ รอลุ้นได้เลยเนี่ยรอลุ้นได้เลยนะคุณผู้ชมนะ ก็มาดิโอ้ยเอมาสามสิบว่ะ โอ้ ยังไง อุ้ยจำโอ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยโบนัสมาว่ะเฮ้ย โอ้เมื่อกี้กำลังเพิ่งจามเสร็จโบนัสมาเฉย จะรู้อ่ะ เอามาสิบหกครั้งคูณสี่นะคุณผู้ชมนะ เหนือพันที่ยี่สิบห้านะในเรทศูนย์จุดห้าดูซิว่าโบนัสครั้งนี้จะแจ่มแมวหรือเปล่านะคุณผู้ชม อ่ามาเก้าละเก้าละแล้วโอ้โหสิบมาทำไม มาแย่งซีนเคหมดเลยเมื่อกี้โอ้โหอย่างเซ็ง โอ้โหสิบเอ็ดครั้งละมาโบนัสเอ้ยซ้อนเฉย โอ้โหดูไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะอ่าซ้อนก็ซ้อน ก็มาดีครับก็มาดีครับ ก็มาดีก็มาดีโอ้เก้า อ้าวมาแล้วมาแล้วชุดโกโกบาไม่ใช่ ไม่ใช่ มันมันหล่อนหูหล่อนอยู่ในหูนะ <laughs> โอ้อะไรครับเนี่ย โอ้โห มาแล้วมาแล้วโบนัสที่หนูอยากได้ นี่ไงนี่ไงมาให้แล้วแต่มันไม่ไม่แจ่มเลย <laughs> มันไม่แจ่มเลยมันมันมาแต่มันไม่แจ่มเลยโอ้ยโบนัสมาอีกแล้ว อุ้ย อะไรครับเนี่ยเฮ้ย ซ้อนสามตำรวจจับปะเนี่ย ฮะ โอ้โบนัสซ้อนสามมาทุกคน โอ้อะไรครับเนี่ย ยังไงยังไง โอ้โหอ่ะสิบ ลงมาอีกเจโอ้โหอะไรยังไม่ถึงพันเลยคุณผู้ชมคิดดู โอ้โห เอาเอา ห้าสามไปไปโบนัสมาอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห มาจนแบบตกใจไม่ถูกเลยนะคุณผู้ชม หกสิบสี่ครั้งยาวๆกันไป เฮ้ยมาว่ะเฮ้ย เอ้ยมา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 ใครว่าไม่มาล่ะคุณผู้ชมมันมาว่ะเฮ้ย โอ้โห เอาเรื่องจัด โอ้ยไม่มาเลยเหรอวะ อะโอ้ยมาอยู่มาอยู่มาอยู่เอ้ยอย่าว่าเขาไม่มานะเขามาอยู่แต่มันหกสิบสี่ครั้งอะทุกคนบางคนได้เยอะกว่านี้ปะวะ <laughs> ก็ไม่รู้นะแล้วแต่ดวงใครดวงมันตอนนั้นเนาะเออไม่รู้ <laughs> อะไรครับเนี่ยหกสิบสี่ครั้งคุณผู้ชม โอ้โหต้องเด็ดแล้วแหละต้องเด็ดเด็ดแล้วแหละมาขอเด็ดเด็ดอีกสักรอบสองรอบก็ดีแต่แบบเด็ดเด็ดเลยนะเด็ดเด็ดเลยอ่ะ สี่สิบห้าครั้งโอ้โห ยังไงยังไง โอ้โหเงียบ สี่สิบแปดแล้วนะ สี่สิบเก้า ห้าสิบโอ้โหอีกประมาณ สิบสี่ครั้งสุดท้าย นับถอยหลังกันไปเลยคุณผู้ชม โอ้โหโบนัสมาสี่รอบติด เหลือจะเชื่อไอ้แค่นี้ โอ้โห ที่บอกว่าถ้าตั้งคลิปโบนัสสี่ครั้งสี่ครั้งติดแล้วเหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อกับ ไอ้ไอ้โบนัสเนี่ยแหละ <laughs> เหลือจะเชื่อกับมันนะมันให้แค่นี้แหละเออ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว มาแล้วสามพันหกอุ้ยสามพันเจ็ดโอ้ได้อยู่ คิวอ่ะ ปงละ ได้แค่นี้แหละ <laughs> ปงแล้วเนี่ยตอนนี้โอ้โห โอเค โอ้หกสิบสี่โอเค อ่าได้อ่าโอเคคุณผู้ชมนะโอ้โหวันนี้แบบเอาจะเซ็งๆหน่อยนะโบนัสหกสิบสี่ หกสิบสี่รอบนะ แต่ ได้เท่าไหร่วะ พันสองพันหกนะเออแต่ทุนละเก้าร้อยนะคุณผู้ชมนะก็โอเคมาในระดับหนึ่งนะได้กำไรอยู่แต่ว่า เรามันหกสิบสี่ครั้งอะเนาะเออเอออ่าโอเคตอนนี้ก็คงพอแค่นี้แหละครับทุกคนนะโอเคใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เออกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นคลิปอะไรติดตามกันด้วยนะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ